หยิบยกในด้านของบิ๊กแมตช์มาเลยแล้วกันนะเป็นคู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้ครับในรายการลีกคัพหรือว่าคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนั่นเองเลกแรกครับแข่งเย้าเยือนนะเวลาตี 3ตรงครับขอหยิบยกคู่ระหว่างทางด้านของอาร์เซนอลรองจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับค่ำคืนวันนี้ครับพวกเขาจะเปิดสนามเอมิเรตต้อนรับการมาเยือนนะครับของทางด้านสาลิกาดงนิวคาสเซิลทีมอันดับที่ 5 ของลีกพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับก็ถือว่าคู่นี้ครับถ้าเทียบกันแล้วนะครับถึงฟอร์มในช่วงหลังนะครับต้องบอกเลยครับว่าผลงานนะครับช่ำชองด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับของมิเคลอาร์เตต้าครับตลอด 16 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับอาร์เซนอลยังไม่แพ้ใครรวมถึงทางด้านของผลงานในรายการลีกครับนะครับอาร์เซนอลนะครับถล่มทางด้านของคริสตัลพาเลซไปแบบขาดลอยถึง3-2นะครับก็เกมนั้นเนี่ยทางด้านของกาเบรียลเจซุสนะครับเหมาคนเดียวหรือว่าซัดแฮตทริกไปด้วยนะครับจะพบกับทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านสาลิกาดงนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวนั่นเองนะครับก็ถือว่าผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมาครับ ท็อปฟอร์มสุดๆ เช่นกันนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับและจุดเด่นของเขาคือเกมแนวรุกนะครับตลอด 6 เกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการเก็บชัยชนะรวดนะครับแล้วบอกเลยครับว่าในเกมนะครับในคาราบาวครับรอบที่แล้วถล่มเบรนท์ฟอร์ดครับผึ้งน้อยไปแบบขาดลอยครับถึง3-1ในเซนต์เจมส์ปาร์คนั่นเองคู่นี้ครับต้องบอกก่อนเลยแล้วกันครับในฤดูกาลนี้ผลงานการเจอกันล่าสุดครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับที่สามารถเบียดเอาชนะอาร์เซนอลนะครับในเซนต์เจมส์ปาร์คครับไปได้ถึง1-0ในเกมลีกครับก็ต้องบอกเลยครับถ้าเทียบกันแล้วหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนคู่นี้มองยากนะแต่ถ้าเอาในเรื่องของสถิติ นะครับทีมไหนเป็นเจ้าบ้านทีมนั้นมักจะทำผลงานได้ดีกว่าตลอดนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าฟุตบอลบ้านใครบ้านมันนั่นเองนะครับตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้ครับถ้าเรามองไปถึงนะผลงานที่นิวคาสเซิลครับบุกมาเยือนทางด้านของเอมิเรต นะครับฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลถล่มนิวคาสเซิลนะครับไปแบบขาดลอยถึง4-1 และผมเชื่อว่าวันนี้ครับด้วยขุมกำลังพลของอาร์เซนอลเกมนัดแรกในเลกแรกแบบนี้นะพวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้กุมความได้เปรียบนะครับและค่อยไปปิดบัญชีครับในสนามเซนต์เจมส์ปาร์คในนัดต่อไปครับยังไงหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านอาร์เซนอลครับค่ำคืนวันนี้มีโอกาสที่จะเบียดชนะนิวคาสเซิลได้อย่างน้อย1ประตูคุมความได้เปรียบอย่างแน่นอน